สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Audi farm วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ เอาไก่หนุ่มนะครับ มาครอบสุ่ม กินหญ้าบริเวณหน้าซุ้มนะครับ ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ พวกยุงพวกหญ้าก็แห้งไปหมดนะครับ บริเวณพื้นที่ ครับพวกนี้เป็นชุด ที่ผมเพาะพัฒนามานะครับ เป็นพม่าตีเชิงทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไก่เหลี่ยมดีแข้งดีทุกตัวเลยครับพวกนี้เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็ ฝากพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องชาว YouTube ฝากพี่น้องชาวไก่ชนนะครับผม ฝากกดติดตามช่อง Audi farm ด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับผม